สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูระดับอนุบาล 2 ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนับจำนวนรูปภาพนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการนับจำนวนรูปภาพ คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนการนับ 1 ถึง 10 กันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
Go!
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
จำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go!
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
จำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
เด็กๆสนุกไหมคะกับเพลงนับจำนวนตัวเลข ค่ะต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนับจำนวนรูปภาพ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ รูปนี้คือรูปค้างคาวค่ะ มานับช่วยกันค่ะว่ามีค้างคาวกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 มีค้างคาว 6 ตัว มีค่าเท่ากับเลข 6 ต่อไปเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปม้าลาย มีม้าลายกี่ตัวมานับช่วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 มีม้าลาย 7 ตัว มีค่าเท่ากับเลข 7 ต่อไปเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปสิงโต มานับช่วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีสิงโต 8 ตัว มีค่าเท่ากับเลข 8 ต่อไปเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปหมูนะคะ มานับช่วยกันค่ะว่ามีหมูกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีหมู 9 ตัว มีค่าเท่ากับเลข 9 ต่อไปเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปปลาค่ะ มานับช่วยกันค่ะว่ามีปลากี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีปลา 10 ตัว มีค่าเท่ากับเลข 10 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ชมคลิปวิดีโอ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะสนุกกับการนับจำนวนรูปภาพนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอเข้ามาในไลน์กลุ่ม ให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย